ฝากกดติดตามเจ้าหมานเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนก สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยคนหาอยู่หากินครับพี่น้องครับโอ้ยกล้องก็เป็นมุมม่วงเลยพี่น้อง วันนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องไข่ครับอยู่บ้านครับกับคุณช้างครับพี่น้อง กับลูกชายกับคุณช้างครับบ่ได้ไปต่อในมื้อนี้ครับพี่น้อง ไข่บ่เซาก็เลยบ่อยากไปตากลมพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง เอานกฟิงแดดครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปพาไปเบิ่งนกตัวใหม่ เนื้อนั้นผมต่อมาได้ครับยังอยู่ดีกินดีอยู่พี่น้องตัวใหญ่งามนกพี่น้องไล่ดีครับไป ไปชื่นไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะฟิงแดดอยู่พุ่นละพี่น้องเดี๋ยวผมเปิดหน้ากล้อง โอ้ยสิแดดพดบ่พี่น้องเบิ่งเปิดหลังกล้องให้เบิ่ง ให้พี่น้องไป นกนี่ครับนกที่เอาไปต่อเหมือนพี่น้องโอ้แดด แดดเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ยังฮะ แสงครับพี่น้องโอ้ยแสงแดด จ่ายังมาเศร้าครับมอฟิงแดดนี่ครับ นก โอ้เดี๋ยวพี่น้องหามุมแดดมุมแสงบ่ได้พี่น้องแสงแห้ง มาเศร้า เอานกมาฟิงแดดนี่ครับตอนเช้าพี่น้อง ฟิงแดด ครับนก ไล่ดีพี่น้องเดี๋ยวผมมาไปเอาไปให้เบิ่งในบ้านเนาะพี่น้องเนาะแสงมันแห้งพอพี่น้องนอกบ้าน ไล่ดีดิพี่น้อง ไล่เพิ่นดีดีผมก็เอาลงมาเล่นน้ำ ว่าเพิ่นได้ขุนครับตัวใหญ่ครับนกครับพี่น้องครับ ต่อมาได้เหมือนครับพี่น้อง ขา แตกดีดีพี่น้อง <coughs> ปีก แตกดีครับ ไล่ ปีกแตกมันงามดีดีพี่น้อง แตกไปไผไปมั่นดีครับ แต่ว่า ไล่เฉลยไล่พร้อมพี่น้องตัวนี้ครับ เฉลยไล่ครับ ไล่เพิ่นครับไล่เฉลยอยู่กลางหลังผมเปิดเบิ่งมัน โอ้ยคักครับพี่น้องตัวนี้เป็นแต่มันกันเป็นต่อดิพี่น้อง คิดว่าสิเป็นอยู่ดอกพี่น้องอยู่กับผมนี่ ตัวใหญ่ครับ นกตัวใหญ่นกตัวนี้พี่น้อง นะครับ ไล่ดีครับ ปีกขาวจุนพูนเอิกใหญ่ ตัวใหญ่ครับนก ใหญ่งามครับพี่น้องผมมีคลิปยังมาลงก็เลยสิเอานกมาอวดพี่น้องเอานกที่ว่าผมไปต่อมาได้มื้อนั่นแหละพี่น้องมาถ่ายเบิ่ง อาจารย์ทุกท่านว่าเป็นไดโน่ลายงามบ่ครับนกตัวนี้ครับมักบ่ครับมักบ่ ที่ผมมักบ่ครับลายนกตัวนี้ครับ ใหญ่งามพี่น้อง อาไม่เพิ่นก็สิอยากดิ้นแน่เนาะอ่านว่าเต้นใส่กล้อง ครับตัวนี้ ก็ถือกับแขะพี่น้อง คุณหูอยู่ครับหูอยู่ หลามา หน้าค้นๆพี่น้องหน้าค้น เป็นคืออิหยังน่ะเพิ่นว่า หน้าเพิ่น เป็นคันแม่นคนก็มีหนวดมีเคราพี่น้องหน้าบ่เกลี้ยงปานใดแต่ว่าหน้าเพิ่น เข้า คล้ายนก มีอายุแน่หน่อยล่ะพี่น้อง นะเล็บ เล็บตีนเล็บหยังมันขาแตกดีดีพี่น้อง มามามา มาเรื่องเร็วลูกหลานเร็วมา มาโซ่พี่น้องดูมาหำเร็วมา มามามา ขาแตกดีขาใหญ่ครับนกตัวนี้ครับพี่น้อง ขาใหญ่ขาใหญ่อาจารย์ครับ อาจารย์ทุกท่านทุกช่องเห็นมักมันน้อคานนกตัวใหญ่ดิพี่น้องมันนะ ขาแตกเจ็ดแตกดีพี่น้องเต็ดเจ็ดแข้งเจ็ดขาแตกดีครับ หางเพิ่นแปลกๆอยู่พี่น้องอยู่รอโคนหางนี่สิมีแต้มขาวๆครับพี่น้อง เป็นแต้มขาวๆอยู่ หางกันครับเห็นมัน ช่วงหางเพิ่นนี่ครับ นี่เป็นขาวๆ เป็นนก ลายจั่งใดบอกบ่ถูกพี่น้อง ลายดีอยู่ครับ ขนหูใหญ่ หูช้างเพิ่นว่า หูใหญ่ดีพี่น้อง ศพก็มีหนวด มีเข้า อ่าแปลกดีครับนกตัวนี้ ลายแปลกดี สนับปีกดีพี่น้องสนับปีกรับรองว่าดี ห้ามอยู่ครับ ลายข้อก็ดีครับ เสียงใหญ่ครับนกตัวนี้ครับ นกทนเสียงใหญ่ <coughs> รับรองโกโก้แน่นอนพี่น้องนกตัวนี้ครับ <coughs> ข้าม ข้ามดีครับข้าม ข้ามกลข้ามอย่างนี้ดีครับ จนดักมับครับ แต่นกเป็นทุ่น ทุ่นอยากออก สีไม่หวก สีแดง แดงบ่เข้มพี่น้อง สิออกสีไข่สีไม่หวกแต่บ่เข้ม หลังมันก็ไล่เฉลยก็โอเคดีพี่น้อง เฉลยหลายอยู่นกตัวนี้ หลังเพิ่น จังว่าผมส่งแต่เป็นแต่ต่อ แพงหางดีหางบ่มีลวนครับหางยาว มาเหมือนกับยาวจังซี่เลยพี่น้องหาง ผมว่าจะไปจดลองเบิ่งอยู่เป็นแต่แก่เป็นแต่สู่นกไหมผมเบิ่งแก่แล้ว เพราะว่าเข็นเข็นนั่นเพราะว่านกเป็นต่อเร็วเพิ่นว่า แล้วก็เป็นต่อเร็วแล้วครับ ถึงแถวนั้นก็เจ้าเคยปล่อยนกเก่าพร้อม มีคนมาซื้อไปเรา คล้ายๆว่าก็เจ้าซื้อไปทำบุญที่แหละเอาไปปล่อยครับน้ำนกพี่น้องผมอยู่บ้านหน้าอุดมครับ เพิ่นเล่นนกต่อพี่น้องเพิ่นเอาไปปล่อยช่วงมันป่วยนะครับ เอามันป่วยตามันบ่เห็นหูตามันบอด นี่เห็นนั่นนี่พี่น้อง ผมบ่ได้สังเกตแต่ปากเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ศพ นกคล้ายๆนกเก่าครับ ศพศพกับแปลกๆพี่น้อง แต่ว่าผมเมื่อผมไปนั่นเห็นคู่เสียงไงครับพี่น้องขันย่น แต่บ่ปานใดบ่ทันได้เห็น เนาะหำ เห็นบ่หำ คู่บ่ลูกเอาบ่เอาบ่ ตื่นกล้องยังบ่มาถ่ายรูป ออกทีวีดังก็ดอก ออกโทรศัพท์ดังนี่นี่เห็นบ่นี่แงนเบิ่งอยู่นี่ หูหูอยู่พี่น้องหูอยู่ เขาบอกว่านั่นคือแงนฟังน้ำเฮาก็ยังรู้เรื่องนี่เห็นบ่หำ เนาะ ไล่เพิ่นดีครับพี่น้องไล่ดีนกตัวนี้ไล่ดี เข้าตำตามับ ส่งสิบ่แม่นนกแม่ดอกพี่น้องนกผู้ดอกเข้าเพิ่นใหญ่ เพราะว่ามื้อนั้นคู่เสียงใหญ่ก็ ผมก็นั่งเบิ่งคักแน่กับลูกสาวพี่น้อง ฟังเอาจน ได้โตเพิ่นมาพุ่นล่ะครับเสียงใหญ่ครับ แต่ว่าแต่ว่า คู่นี่เสียงใหญ่เสียงโกโก้โกโก้แต่ว่าขันนี่บ่ทันได้ยินเสียงขันโยน ปานใดพี่น้องมื้อนั้น เพราะวันมาเพิ่นไล่ตีเป็นคู่หมู่โกโก้โกโก้โลดครับนะ ไล่หลังดีพี่น้องนกตัวนี้ ไล่เฉลยดี ไล่หลายพร้อมครับไล่เฉลย ปีกก็แตกหมดงามงามอยู่พี่น้อง ไล่แตกดีอยู่พี่น้อง ไล่ชัดเจนดีครับไล่นกตัวนี้ครับผมมัก สนับปีกดีครับพี่น้องรับรองครับ ไล่เฉลยก็ดีพี่น้อง ไล่หลังเพิ่นนี่เฉลยหลายครับนกตัวนี้รับรองครับ ไล่เฉลยหางก็ไล่ดีครับ งาม แม่นบ่ครับ เอามากองกลกองก่อยให้คนเบิ่งเด้ดินี่หันหน้ามาติล่ะโอ้น้ำอยู่เนี่ย กินไปเงี้ยน่ะเออ นี่จะบินไรเว้ยอยู่ซื่อนี่แม่ เออกินเงี้ยกินเงี้ย กินเงี้ยตัวลูกกินเงี้ย อายุน้ำพอห้ามอดเด้ให้กินเงี้ยเด้ห้าม มาเล่นน้ำครับให้เพิ่นคุ้นพี่น้อง แนมกล้องผมมีดิพี่น้องบ่ย่านปานใดดอก น้องหำแม่นบ่ สิเป็นตาหู้อยู่พี่น้องเป็นตาได้เป็นต่อเร็วอยู่ ส่งแก่ครับเป็นตาคุ้นเร็วอยู่ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรพี่น้องพามาเบิ่งนกเขาใหญ่ครับ อาจารย์ทุกท่านครับ ชื่นชอบในเกมกีฬาตอนนกเขาเนาะทุกท่านเนาะมักเนาะนกตัวนี้เนาะ ผมก็ว่าไล่ดีครับตัวใหญ่ดีครับนกครับ ตัวใหญ่ เสียงนี้รับรองโกโก้แน่นอนพี่น้อง โกโก้โกโก้พี่น้องอยู่ป่าเสียงใหญ่ครับ เสียงใหญ่ทำโตเพิ่นเลยครับพี่น้องนี่นกตัวนี้ครับ ลายคอสัดเจนงามดีพี่น้อง แต่เจ้าคารมยังน้อยพี่น้องนี่นกตัวนี้ครับ คารมหลาย ลายเพิ่นครับบ่งบอกแห่ง สุดยอดครับนก หูครับพี่น้องนกไม่ไม่ดิพี่น้องแต่มันเล่นเอามาเล่นเอามาเลี้ยง ผมก็มานอนเบิ้งนี่หูครับ ขาเก็ดขาแตกครับ แตกดีครับขาเพิ่นครับปานนกเก้าพี่น้องขา เก็ดแข้งขาแตกงาม นี่ ยืนนี่ซื่อนี่หาม นะครับหางผมยังสังเกตว่าหางมันไปถืออีหยังมา ขาวๆ นะครับหาง ไหมไว้อีหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เอานิ่ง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 ลูกนิ่ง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 กินเขาเลยเร็ว เอาสิหมุนยังเด หมุนก็บ่ออกเอา หมอนี่แม่ เป็นในพี่น้องงามบ่ครับมักน้ำบ่ครับนกตัวนี้ครับ ต่อมาได้เหมือนครับโอ้ย สิบก็มือผมต่อนกเขาบ่ได้มีตัวนี้กล้าเขาพี่น้องสุดยอดเลยนี่ นะตอนหน้ากล้องผมนี่นี่พี่น้องนี่กินเงี้ยอยู่อ๋อกินกินลูกกินกินเงี้ยซะเร็วหำ เอากินเขากินเขา หิวก็กินลูกอย่าดิ้น ปัดตื่นกล่องกับว่าเมียนดีพี่น้องย่างเขาใส่อยู่ อยากเล่นน้ำข้นอยู่พี่น้อง นกไง ปนกมีอายุกับว่าแม่นพี่น้องยางเป็นยางคือเป็ดเทพนี่แหละนกตัวนี้ยางแปลกๆพี่น้อง ขาเกล็ดขาแตกขาวจนพูนพี่น้องมึงนู่นเกล็ดขา ใหญ่ดีครับ ขาแข้งขาแตกดีดีครับ นกก็เอาไปตากแดดมาทุกตัวพี่น้องเอาไปฟิงแดดอาบแดด แต่เมื่อนี้ผมพามาเบิ่งนกตัวใหม่ครับตัวใหญ่ดีครับ สนใจปะ ไล่เพิ่นก็สุดยอดครับ ผมว่าถือว่าไล่ดีไล่งามอยู่พี่น้อง นี่ครับคุณดิพี่น้องบ่แม่นว่าแคะดินี่ จากเรียนน้ำเฮาพุ่นดินี่ บ่แม่นว่าแคะดิพี่น้องนกใหม่ๆครับนกบ่ทันได้ถึงปีเลย นกผมได้มาเมื่อกี้มื้อนี่เบิ่งนู่น เล่นหน้ากล้องน้ำพอเซ้ยนี่นะพี่น้อง แม่นบ่หำ เล่นหน้ากล้องเซ้ยติลูก หน้ากล้องเซ้ยนะครับ ผมมักขาเพิ่นแข้งเพิ่นแตกดีดีครับแตกฮอดนิ้วตีนครับนิ้วตีนมันก็แตกครับ นิ้วตีนนิ้วมันแตกดีครับ นิ้วก้อยนี่เฮงคักชัดเจนครับนิ้วก้อยนี่แตก ปานไก่ตีพี่น้อง แข้งขาแตกหมด ปานไก่ตีครับ ลายงามลายชัดเจนดี ถือว่ามาเลี้ยงเป็นลูกรักเลยครับนี่ครับงามดีครับพี่น้อง เป็นได้พี่น้องมักบ่ครับนกไม้ครับลายงามที่ที่ผมว่า โอ้แสงคือหลายเนาะมื้อนี้เนาะ แสงอีกหลายจักหน่อยโอ้เออใครเนี่ยเลย เป็นได้พี่น้องลายดีบ่นกไม้พี่น้องผมว่าลาย งามครับลายแก่ดีครับ ขาแข้งขาก็แตกงามดี เอาคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องช่วงเช้า เก้านาฬิกาครับเอ้ยบ่แม่น บ่แม่นไกลเก้านาฬิกาโอ้บ่ไปแล้วพี่น้อง ช่วงเช้าสิบเอ็ดนาฬิกาครับสิบเอ็ดกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเที่ยงแล้วล่ะ ผมก็เป็นไข้กินยานอนเล่นอยู่เปนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสอยู่กับคุณสร้างครับอยู่กับนกเขานี่แหละพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิหกแน่เด้อข้างหลังมันเป็นห้าวตากผ้าพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็มา พาพี่น้องมาเบิ่งนกเขาต่อมาได้ถือว่า มาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านเบิ่งว่าลายงามบ่สินี่ ลายดีบ่ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะมาเบิ่งนกเขาใหญ่ครับไล่สวยครับไล่ ไล่งาม ลูกสาวว่าไปนำ ตั้งชื่อให้แล้วพี่น้องนี่ครับ เจ้าหมันว่าซั่นลูกสาวว่าชื่อเจ้าหมันครับ กินในลูกสาวตั้งชื่อให้พี่น้องชื่อเจ้าหมันว่าซั่น สิกินข้าวเสยเด้นี่ครับ ว่าย่านคนพี่น้อง เอามาเล่นน้ำครับ เอามาหัดให้เพิ่นลึงคนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเอามาหัดให้เพิ่นลึงคนครับพี่น้องเวลาเฮา ไปต่อไปหยังเพิ่นยังบ่ย้าน ยังบ่ย้านคนจังให้ฮู้คือว่าเอามาแอบให้ฮู้ว่าให้เพิ่นฮู้ว่าเจ้าของครับ ให้เพิ่นบ่ย้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายพี่น้องผม สิไปเอาอัน ชะพูครับ หากชะพูมาแช่น้ำให้เพิ่น เอาคลิปนี้ก็มีอย่างหลายพามาเบิ่งนกเขาใหญ่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อช่วงเช้าครับบ่มีอย่างหลายเอานกอาบแดดพิงแดดแล้วก็ พามาเบิ่ง นี่ครับ นกกับพิงแดด เต็มหน้าบ้านอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ บ่หลายตัวนกผมครับ นก หาโตตัวนึงก็อยู่ในกรงร่วมพี่น้องเป็นนกแม่ เลี้ยงไว้นะครับเอาลูกเพิ่นนะครับ นี่ฉลามดำครับนี่ตัวนี้ครับเจ้าฉลามดำ อยู่หน้าบ้านครับ ฉลามดำบินอยู่หน้าบ้านพี่น้องเป็นลูกนกป้อนพี่น้องเลี้ยงตะหน่อยครับเลยเอามาเล่นมาตากแดดมาพิงแดด นี่พา มาเบิ่งตะนกนี่แหละครับ นกไม้ ตัวใหญ่ดีครับ เดี๋ยวผมหมอยเบิ่งเจ้านึงเนาะพี่น้องเนาะ ไล่ดีพี่น้อง บ่ย่านกล้องได้พี่น้องนี่ ไล่งามครับ ถ้ายืนก็เป็ดเทพนี่พี่น้อง ลักษณะงามครับยืนท่าย่างท่ายืนท่าย่างครับ เป็ดเทพนี่ครับ อ๋ออาจารย์ทุกท่านครับคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับ กับ มาลาพี่ลาน้องเอ้ยพี่น้องเด้อไปแล้วครับคลิปนี้ก็เด้มาไทย เห็นเบิ่งนกเบิ่งหนูยามมื้อเช้าทำกันพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับไปแล้ว